ค่ะ <coughs> เดี๋ยวมาชมตอนต่อมานะคะ ท่านผู้ชมอันนี้เป็นเศรษฐกิจป้าดานะคะ มาดูอันนี้ก็คือการปลูก ปลูกกล้วยนะคะวันนี้เราสงสงสนใจว่า เอ๊ะทำไมถึงมีคนมารับซื้อถึงที่บ้าน เดี๋ยวนี้มีเขารับซื้อใบตองด้วยไหมมา
เนี่ยแถวบ้านเราไม่มีนะถ้าถ้าพวกเขาเข้าตลาดเขาจะฉีกทำเป็นม้วนๆเอาเข้าตลาดขายได้นะ
ใช่ใช่เห็นตลาดเย็นตลาดอะไรไง ตอนนี้เราก็
ตลาด พวก
ลองลองต้องถามดูว่าโน่นนี่นั่นเออส่งยังไงอะไรแบบไหนอย่างนี้
พวกเขาทำขนมนะ พวกเขาทำขนมเทียนอะไรขาย
ใช่ มันต้องมีใบตองทุกวันอยู่แล้ว
มีตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณแปดเก้าเหมือนกัน
โอ้อันนี้อันนี้น่าจะได้เยอะอยู่แหละ เพราะว่าดูต้นเขาใหญ่แล้วก็ นั่นอยู่ โห แค่เท่านี้ก็ทำเงินพันให้ยายได้แล้วมั้งเนี่ยเนาะ
จะเอาสัก
นี่ยายนี่ยายปลูกเห็ดนี่นี่นะ
อืมมันมีใครขุดดินให้เองวันหลังมาขุดให้หน่อยวะ
ขุดดินทำอะไร
พรวนดินก่อน
อืม
พรวนดินก่อนเราค่อย เอาเชื้อเห็ดใส่
ลองดูเพราะมันอยู่ใต้ใต้ต้นอันนี้พอดีไงเนาะยายเนาะมันชื้นเนาะรดน้ำรดอะไรได้ก็พอดีเลย เป็นอย่างนั้น
ใส่แล้วเราต้องรดน้ำ
ดูสะอาดสะอ้านนะคะ บ้านป้าดานะคะ นี่ก็คือบ้านป้าดานะคะ บริเวณบ้านของป้าดาเห็นไหม นะคะ
เราเราใส่เหมือนกันนะหนึ่งเราดูวัน
เออลองดูใต้ต้นมงต้นไม้ดู นะฮะ นี่เดี๋ยวตามชีวิตป้าดานะคะ ดูชีวิตป้าดาให้ทุกคนได้เห็นว่า นี่คือวันนี้มีคนมาซื้อนะแม้แต่ยโสธราก็ยังต้องซื้อนะคะป้าดาแต่นี้แกมีโครงการโปรเจกต์หนึ่งคือปลูกดาวเรือง <laughs> ของยายอยู่ข้างๆที่เราปลูกมันเป็นแถวดาวเรืองเนาะ
อืมใช่
ลองดูว่าตรงนั้นถ้าจะถ้าตรงนี้ดาวเรือง
ไปลอง
ใช่ก็ต้องก็ต้องอย่างนั้นแหละลองเล็กๆอย่างนั้นแหละ
เออขุดไปลอง เองทดลองซื้อลูกมาให้จากสามร้อย
สามร้อยเหรอ
อืม
มันน่าจะแซมได้นะยัง
ใช่มันปลูกปลูกแบบมีแล้วดินดินดินที่เราซื้อดินจากมันมา
อือฮึ
ซื้อไปสักสามพัน เอามา